สวัสดีครับเพื่อนๆชาว SiamTab วันนี้ผมจะมารีวิว Samsung Galaxy S2 นะครับผม เรามาดูตัวเครื่องรอบๆกันก่อนเลยนะครับ Samsung Galaxy S2 ก็มีหน้าจอขนาด 4.3 นิ้วนะครับผม ซึ่งใหญ่พอสมควรเลย เรามาดูที่ ด้านบนก่อนเลยครับ ด้านบนจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาดมาตรฐานนะครับ ก็คือ 3.5 มิลลิเมตรครับผม มาด้านข้างนะครับ ข้างนี้ก็จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงหรือปุ่มวอลลุ่มนั่นเองครับผม นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นช่องเสียบสาย Micro USB นะครับผม ไว้สำหรับเสียบชาร์จ หรือว่าต่อเข้ากับ TV HD ก็ได้นะครับ ถ้ามีสายของ Samsung โดยเฉพาะ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ หรือปุ่มเปิดปิดเครื่องครับ ต่อมาก็มาดูด้านหลังครับ มาดูฮาร์ดแวร์มันก็คือกล้องดิจิตอลของเจ้า Samsung Galaxy S2 นี่มีความละเอียดถึง 8 ล้านพิกเซลเลยนะครับผม แล้วก็มีแฟลช มี auto focus ให้ในตัวด้วยนะครับ ส่วนด้านหน้าก็มีกล้องเหมือนกันไว้รองรับพวกวิดีโอคอลความละเอียดจะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับผม แล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่งที่ลืมก็จะมีโลโก้ของ Samsung แล้วก็ด้านล่างนี้จะเป็นลำโพงนะครับผม ลำโพงก็ให้เสียงที่ค่อนข้างโอเคเลยครับผม ชัดไม่มีแตก นะครับต่อมาเราจะมาดูที่ หน้าจอกันบ้างนะครับ ครับ จะเห็นว่าสีสันแบบ ชัดมาก ด้วยหน้าจอ Super AMOLED Plus นะครับ เทคโนโลยีของทาง Samsung เรามาปลดล็อกกันเลย นี่ครับ จะเป็น เข้ามาแล้วจะเป็นหน้าตา UI ของ TouchWiz 4.0 นะครับผม ลองมาดูก่อน ว่ามันทำอะไรได้บ้าง ครับผม ตรงนี้ก็สามารถเลื่อนแบบนี้ได้ด้วยครับ ก็สะดวกขึ้น แล้วก็ดูไม่มีอาการหน่วงนะครับ กระตุกไม่มีให้เห็น ไหลลื่นดีมาก ครับผม ก็มาดูในส่วนของตรงนี้คือการปรับแต่งหน้าจอ UI ของเราเองนะครับผม ซึ่งทำได้โดยการกดปุ่มตรงนี้ค้าง ที่หน้าจอนะครับผม ก็จะมีให้เราปรับแต่ง วิดเจ็ต สมมติเราจะจัดเอาตรงนี้อากาศมาใส่ ก็ใส่ไป นะครับผม แล้วก็ลองนี่กันครับ Picture Frame นะครับ ก็เลือกได้หลายรูปนะครับ แล้วมันจะสุ่ม random กันไป นะครับ นะครับผม นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เราสามารถปรับขนาดมันได้ด้วย ว่าเราต้องการให้มันขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผม ลองดู เนี่ยครับ นี่ครับผม ถ้าเราไม่พอใจเราจะ remove แล้วก็กดเหมือนเดิมครับค้างแล้วก็ลากมา ที่ remove ก็เสร็จเรียบร้อย นะครับผม ต่อมาก็ มาดู ลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งของ TouchWiz นะครับผม ก็คือ เข้าในแกลเลอรี่ นี่นะครับผม ลองดูนะครับ จะเห็นว่าจะออกแนวเหมือนแบบ3มิตินิดๆนะครับผม นี่ครับผม เป็น นะครับ แล้วก็ลองเข้าไปดูที่รูปครับ การซูมปกติก็เราก็จะซูมใช้นิ้ว2นิ้วซูมเข้าซูมออกอย่างนี้ครับ แต่ด้วยระบบ TouchWiz นะครับ สามารถเอานิ้วแตะปุ๊บ แล้วก็ซูมเข้ามา หรือซูมออกโดยการเลื่อน เข้าเลื่อนออกอย่างนี้เลยครับผม ก็นับว่าสะดวกสบายแล้วก็ใช้งานได้โอเคเลยครับผม นะครับผม ในส่วนของซอฟต์แวร์ก็ เนี่ยครับลูกเล่นอีกอย่างหนึ่ง เราเลื่อนแค่เครื่องครับ มือเราอยู่เหมือนเดิม นะครับผม ในส่วนของ การรีวิวฮาร์ดแวร์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวพบกันในส่วนของ ซอฟต์แวร์ต่ออีก part หนึ่งนะครับผม ขอบคุณครับ